สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน พ้อกันอีกแล้ว กับหนุ่มบ้านโนนครับ มาซ้ำหนูหมายเก่าครับ มีกับอยู่หกหลัง ทีแรกว่าจะบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง พอดีเดิมพันกับน้องๆ อยู่วงเหล้าเมื่อคืนนี้ ภายในกับหกหลังนี้ถ้าเกิดได้หนู ว่าจะได้หนูกันสักกี่ตัว ผมเล่นได้สาม ถ้าใครทายผิดนี่เสียบักสองซาวด้วยพี่น้อง <laughs> ไปดูกันเลยพี่น้อง ซ้ำหนูหมายเก่า บรรยากาศตอนเช้าๆ หมายแรก ได้จักตัวเนาะ เอ้า ลั่นบ่เนี่ย โอ้ บ่ลั่นนะ หลังแรกก็พลาดไปแล้ว หลังแรกก็พลาดแล้ว ไปเบิ่งหลังต่อไป เล่นไว้สามตัวเด้อผมอะ อีกคนนึงนั้นเล่นสอง เบิ่งหลังนี้ เบิ่งหลังนี้ ลั่นบ่ ลั่นบ่ โอ้ ลั่น เอ้า โอ้ ลากกลับเข้าไปข้างในอะ บ่อยู่ เอ้า ได้แต่หางว่ะพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ ติดหางหนู บ่ได้ตัว โอ้ อีหยังวะ นับแต้มได้บ่เนี่ย <laughs> โอ้ย สองหลังก็ฟาวแล้ว เบิ่งอีก เบิ่งอีก นี่ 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 ไผเสียเหล้าเนาะ แลงนี้ ลั่นบ่ ลั่นบ่ โอ้ ลั่นคือบ่ได้ตัว บ่อยู่อะ สามหลัง ลั่นสอง เหลืออีกสาม เชือกตึงบ่ เชือกตึงบ่ โอ้ย อันนี้ก็ลั่น บ่แม่นหนูน้อยบ่เนี่ย มาเล่นก่อนนะ หนูซิงวะ มาเล่นเนี่ย เนี่ย ย้านหนูซิง ย้านหนูน้อยมาเล่นก่อนนะทุกคน โอ้ บ่หมาน บ่หมาน บ่ได้จักโต กับ 6 หลังอะ อันนี้ใส่กลางทางเลยนะพี่น้อง ลอยมันมาเล่นหญ้า กัดหญ้าอยู่ข้างนอกอะ เนี่ย ลอยมากัดหญ้า ว้า สงสัยเมื่อคืนนี้บ่ออก โอ้ย บ่หมานดอกพี่น้อง <coughs> บ่หมานดอกพี่น้อง กับ 6 หลัง หมานแต่หาง ติดได้จังไหน มีแต่หางไง ตัวบ่มี <laughs> เอ้า ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ